ทำสารปั๊บ ไม่สูงแล้ว
ไม่สูงแล้ว
ไม่สูงแล้วเพราะรากแก้วโดนทำลายแล้ว
อืม
พอโดนทำลายอ่ะ มันก็ ไม่ขึ้นสูง
หมดแล้ว
เหลือแต่รากฝอยรากฝอยก็ไปเลี้ยงกิ่งข้าง
ทีมันก็ออกข้างอย่างเดียว
ออกข้างอย่างเดียว
อืม มันก็มีหลักการมันนะเพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าอย่างนี้ไอ้ตรงนี้เราเนินเนี้ยเราวัดไว้ก็คือ55ต้น แต่ถ้าเราจะปลูกเบิ้ลก็ต้องเป็น110ต้น
เนี่ยไอ
ต่อหนึ่งโคก
ระยะ ระยะนู่นกับเนี่ยเท่าไหร่8 เมตร
เราเริ่มต้นจากอันนั้นก็คือจากแนวออกมา4เมตรพอ4เมตรปุ๊บตรงเนี้ยเราวิ่งมา8เมตร
8 เมตร
ตรงนี้เราไป6เมตร8คูณ6ทีนี้มันจะเหลือตรงกลางตรงเนี้ย แถวเนี้ยมันจะได้อีกแถว
มันชิดไป
ต้องเอาต้นเล็ก
ชิดไปนะ สมมตินี่มานี่ใช่ไหม
ใช่
8 คูณ 6แต่ถ้ามัน8 คูณ 8เนี่ยโอเค
อ๋อถ้า8 คูณ 8
8 คูณ 8 8 คูณ 8สมมติมาถึงนี่ใช่ไหม8 คูณ 8
อืม
กลางแซมเป็นเงาะเป็นมังคุดได้
อืม
ที่นึกถึงสภาพมันโตมามัน นะมันไปถึงที่นู่นนะกิ่ง
มันจะออกประมาณ3เมตร3 เมตร
มันไปนู่น
ตีไว้ออก3เมตรครึ่ง4เมตร
3 เมตรตีไว้3 เมตร
3 เมตร
นู่นก็วนไป
อันนั้นก็3เมตร
3 เมตร
ก็เป็น6เมตรแล้วนะเหลือ2เมตร
2 เมตรคือช่องที่เราจะเข้าไปทำงานได้
อ่า
ฉีดยาได้
อ่าฮะ
ใช่ไหม ถ้ามันจริงๆถ้ามันชนกันจริงๆคือ กิ่งมันไปเงี้ยตัดยอด
อ่า
พอตัดยอดเสร็จยอดมันสั้นเนี่ย กิ่งมันจะโตมันจะอวบ
อ่าลูกจะติดดีด้วย
กิ่งด้านในน่ะไม่ต้องไป
ไม่ต้องยุ่งเลยตัดปลายอย่างเดียว
แตะ ตัดปลาย
ทีนี้พอตรงนี้ปุ๊บ
พื้นที่เรามีน่ะน่าจะ8 คูณ 8
ถ้างั้นต้องถ้าแปดขยายเป็น8คูณ8ก็แซมกลางได้
แซมกลางได้
แต่ต้องแซมเป็นพวกเงาะพวกอะไรพวกนี้ไหม
ถ้า8 คูณ 6นะ ถ้า8 คูณ 6นะ มุด8 คูณ 6อ่ะพื้นที่อ่ะ
อืม
พื้นที่ไม่ค่อยมีนะ เงาะได้จริงแต่ว่าถ้าทุเรียนมา3 ปีมันออกมาขนาดเนี้ย คุณยังได้3 ปีออกมาขนาดเนี้ย พอ4 ปีปั๊บออกไปถึงนู่นเลย
อืม ชนแล้ว
ต้นแล้ว ปลูก8 คูณ 8เนี่ยเราใส่2 ต้นสมมติ8 คูณ 8มาถึงนี่ใช่ไหมอีก2 เมตร8 คูณ 8เราคือต้นคู
โอ้ยถ้าอย่างนั้นถ้าเราใส่สองต้นเอา8คูณ10ก็ได้ ห่างหน่อยแล้วก็ซอยกลาง ใช่ไหม
ซอยกลางยังได้เพิ่มซอยกลางสมมุติว่า
ได้เพิ่ม ซอยเงาะเลย
อันนี้สมมุติว่าถ้าไม่เป็นเงาะก็เป็นทุเรียนเงี้ยสมมติว่า8
อืม
คูณ 10มาถึงนี่ใช่ไหม
อืม
ไอ
3 3เป็น6เหลือ 4 เมตร
10 คูณ 10 เนี่ย10 คูณ 10ตีไว้10 คูณ 10ตรงนู้นเรา
อ่า
ลงต้น แบบนี้เราลงต้น
อ่าตัวกลาง
กลาง
ตัวเดียวตัวหนึ่ง
เพราะตรงกลางไปอนาคตโดน
อ่าก็ได้ โดนตัด แต่ไอ้คู่นี้คือยั่งยืนเลยยาว
ถ้าจะเอาแบบระยะ6-7 ปีนะ
อ่า
ได้6 ปี
อืม
6-7 ปี6 คูณ 6ได้
ก็คือแถวกลางเนี่ยเอาไว้พอทำลูกปุ๊บ ได้สัก2 ปีเอาค่าต้นค่าอะไรคืนก็ค่าปุ๋ย
เนี่ยสมมติ8 คูณ 6เนี่ย